สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้อยู่ในช่อง Kru Job นะครับวันนี้จะมาทบทวนเรื่องคณิตศาสตร์ เรื่อง sin cos tan นะครับ sin cos tan นะครับ จะมีอีกอันหนึ่ง cosec sec แล้วก็ cotan นะครับ cotan แต่ว่าเขาจะไม่พูดคำว่า tan นะครับก็จะเป็น cot นะครับ นะครับนักเรียน ต่อไปนะครับอันดับแรกเราจะมาเรียนรู้เรื่อง สามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะครับ นี่เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะว่า มุมหนึ่งเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ นะครับ สมมุติว่านะครับ คือไซน์มันคืออะไรไซน์ก็คือ มันคืออัตราส่วน ของมุมนั้นของด้านหนึ่งต่อ อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าด้านไหนนะครับสมมุตินะครับ สมมุติครูให้ตรงนี้เป็นมุมซีตานะครับ ถ้าสมมุติว่ามุมที่เราต้องการรู้ว่าไซน์คือตรงไหนนะครับ ก็คือเราต้องเอา จุดสนใจไปอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือสมมุติว่า เราเอาจุดสนใจของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนว่าเอาตาไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ เอาตาไปมองตรงนี้นะครับ เราต้องรู้ความหมายก่อนว่า ด้านไหนคือด้านครูจะตั้งชื่อนะครับ ด้านที่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยครับด้านไหนที่ตรงข้ามมุมฉากก็เรียกว่ามุมด้านที่เรียกว่าด้านที่ว่าฉากนะครับ นะครับ ด้านไหนที่ตรงข้ามกับมุมนะครับก็เรียกว่าด้านที่ ตรงข้ามกับมุมเห็นไหมครับคือด้านนี้ครูจะเรียกชื่อว่าด้านนี้ว่าข้ามนะครับ แล้วก็ด้านไหนที่มันชิดกับมุมครับ ก็คือด้านที่มันเหลือนี่ใช่ไหมครับเพราะด้านนี้ไม่ใช่แล้วนะครับด้านที่ชิดกับมุมนี้เขาเรียกว่าด้านชิดนะครับ โอเคไหมครับ ข้ามฉากชิดนะครับ โอเคไหมครับ โอเคต่อไปนะครับ วิธีการจำนะครับ ไซน์มันคืออะไร ไซน์ก็คือ ไซน์ซีต้านะครับ ไซน์ซีต้าก็คือ ด้านข้ามนะครับ ข้าม ความยาวนะครับของด้านที่ข้ามส่วน ฉากนะครับ cos คืออะไร cos ซีต้า คือชิด ส่วนฉากนะครับ tan ซีต้าก็คือ ข้ามส่วนชิดนะครับ จำยากไหมครับ วิธีการจำก็คือ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับวิธีการท่อง ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นะครับ หรือว่าสำหรับครูนะครับครูใช้ความรู้สึกนะครับ ถ้าไซน์เนี่ย ครูจะรู้สึกว่าด้านนี้ หารด้านนี้นะครับ ถ้า cos นะครับ ครูรู้สึกว่า cos มันเหมือนตัว c ไหมครับตัว c ครูก็เห็นไหมครับเหมือนตัว c ไหมครับ ดังนั้น cos ครูก็เลย เอาด้านสั้นที่อยู่ติดหารด้านยาวนะครับ ถ้า tan นะครับ tan ครูจะจำเป็น ฟึบฟึบอย่างนี้ครับ ก็คือ tan คือตรงข้ามหารชิดนะครับ แต่ถ้าไซน์ก็คือครูจะเอาด้านตรงนี้หารด้านนี้นี่คือจำเป็นความรู้สึกนะครับแต่ถ้านักเรียนจะจำเป็นคำพูดก็ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็ได้นะครับ แต่สำหรับครูแล้ว จำเป็นความรู้สึกนะครับ ก็คือถ้าไซน์เนี่ย ไซน์ของมุมนี้เราก็เอาด้าน ตรงข้ามมุมนี้ หารด้านยาวนะครับ ส่วน cos มันเหมือนตัว c แสดงว่าเอาด้านใกล้หารด้านยาวนะครับ ส่วน tan ก็คือ จำว่าเอาตรงข้ามหาร ด้านใกล้นะครับ หรือว่าใครจะท่องเป็นข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็ได้นะครับ ส่วน ที่ว่า cosec นะครับ cosec ซีต้า sec cot นะครับ มันก็คืออะไรมันก็คือส่วนกลับนะครับ หมายความว่ามันก็คือส่วนกลับของไซน์ถ้าได้ไซน์ก็ ฉากส่วนข้ามนะครับ ฉากส่วนชิดนะครับเท่ากับ ชิดส่วนข้ามนะครับ ดังนั้นเราก็จำแค่3อันพอแล้วก็รู้ว่า cosec เวลาจำว่า sin cos tan cosec sec cotan นะครับ แล้วก็ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็พอนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่สิ่งที่นักเรียนควรจะต้องระวังนะครับก็คือ ถ้าสมมติว่ามุมที่นักเรียนต้องการหามันคืออยู่ตรงนี้นะครับ มุมซีต้าอยู่ตรงนี้ ถ้าอย่างที่ครูบอกนักเรียนต้องย้ายจุดสนใจนะครับ จากจุดนี้มาที่จุดไหนครับมาที่จุดนี้นักเรียนก็ มาที่จุดนี้ปุ๊บ ดังนั้นด้านฉากก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าด้านที่อยู่ตรงนี้ก็จากด้านข้ามก็จะกลายเป็น ชิดนะครับ ส่วนด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือเรียกว่าข้ามนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ดังนั้นให้เรียนดูดีๆนะครับ จากนั้นวิธีการจำนะครับ เราก็ต้องจำรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามุมต่างๆ มันจะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็คือเราเรียนต้องจำสามเหลี่ยมที่ครูให้เนี่ยมีประมาณ3อันนะครับ 1 2 แล้วก็3นะครับ วิธีการจำรูปสามเหลี่ยมนะครับ มุม60นะครับ ตรงนี้จะเป็น1อันนี้ให้วนอย่างนี้นะครับ วนเป็น1 2แล้วก็แทนที่จะเป็น3เราก็ถอดรูทนี่นะครับ60อันนี้ปลายไป90อันนี้ก็ต้อง30เห็นไหม เหมือน1 2 3ไหมครับแค่นี้ติดรูทแค่นั้นเอง45องศานะครับนี่ง่ายเลย45นี่ก็45ก็เป็น1 1จำไว้ว่าถ้า45จะเท่ากันแล้วก็อีกข้างก็จะเป็นรูท2ส่วนมุม53นะครับง่ายๆเลย เห็นเลข3ตรงนี้ไหมดึงออกมาข้างนอกเห็นเลข5ตรงนี้ไหมดึงออกมาข้างนอก3อะไรครับ3 4 5อันนี้ก็จะเป็น37เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ส่วนวิธีการนะครับนักเรียน วิธีการทำ สมมุติว่าครูต้องการหาไซน์30ใช่ไหมครับ เราก็มาดู ไซน์30เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ไซน์ก็คืออย่างที่บอกคืออะไรนะข้ามส่วนฉากใช่ไหม แล้วก็จุดสนใจเรามาอยู่ตรงไหนครับมาอยู่ตรงนี้ ข้ามตรงข้าม30คือ1ข้ามฉากก็คือ1/2ใช่ไหม ส่วน cos 30ล่ะก็คือ ชิด ฉากใช่ไหมครับ เห็นไหมครับชิดก็คือด้านนี้ก็คือเท่ากับรูท3ส่วน2ฉากตรงนี้นะ แทนล่ะแทน30แทน30คือ ข้ามชิดใช่ไหมครับคือ1ส่วนรูท3เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าครูเปลี่ยนเป็น60นะครับ ให้ดูถ้าเป็นไซน์60นะครับ จุดสนใจเราเปลี่ยนจากตรงนี้ใช่ไหมครับ มาจุดตรงนี้แสดงว่าด้านชิดมันก็กลายเป็นด้านนี้ละ มันชิดเราเพ่งจุดสนใจตรงนี้ไซน์60ก็คืออะไรนะครับข้ามเห็นไหม ตรงข้ามของนี้มันคือรูท3มันไม่ใช่1แบบเมื่อกี้แล้วนะ ข้ามส่วนฉาก cos 60 cos ก็คือด้านที่อยู่ชิดคือ1ส่วน1ส่วน2นะครับ tan 60 ก็คืออะไร ก็คือด้านที่ตรงข้ามส่วนด้านชิดก็เป็นรูท3ส่วน1อย่างเงี้ยนะครับ โดยที่นักเรียนแบบ ไม่ต้องที่จะไปจำค่าเหล่านี้เลย แค่นักเรียนจำ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับ แล้วก็รู้ว่าด้านไหนคือข้ามด้านไหนคือฉาก ด้านไหนคือชิด แล้วก็รู้รูปสามเหลี่ยม เท่านี้นะครับ นักเรียนก็จะได้นะครับ ให้เรียนลองไปฝึก มุม 45 มุม 37 มุม 53 ดูนะครับ